เอ้ย
อะไรอ่ะ
ทอดปลาทู
โอ้โห
ทอดปลาจี้โก๋
โอ้โห ทอดปลาจี้โก๋ <laughs> ยายบีทอดปลาจี้โก๋ให้กิน เอา
นั่งเร็ว
นั่งเร็ว ร้อนไหม ร้อนไหม อ้าว ปิดเราแล้ว ปิดเราแล้ว เออ
ร้อน
ร้อนไหมลูก โอ้ ร้อน ร้อนเลย เป่าก่อนลูก เป่าก่อน เออ เป่าก่อนนะ เออ เป่าก่อน โอ้โห กินคนละโตเลย โอ้ย กินคนละโตเลย สวัสดีตอนเช้า เรามาพบกัน เธอกับฉัน หัวเราะ ทอดปลาจี้โก๋ โอ้โห เขาใส่น้ำแน่แม่ เขาใส่น้ำมันยังบ่เป็นขี้กระตือก
นะ
นั่นมันเป็นขี้กระตือก นกสิมากิน บอก ผู้ใดบอกเขาใส่ เขาใส่พร้อม น้องเพชรมาเอาข้าวด้วย เพชรมาเอาข้าวด้วยเร็วๆ นกจะมากินเร็วๆ เร็วๆ นกจะมาแล้วนั่นเร็ว โอ้ย กินจนเลย กิน เอาให้นกเนาะ ให้นกเนาะ นกบินอยู่ มายายโยน ยายโยนนี่ อย่าทิ้งข้าวนะ ทิ้งข้าวนะ ข้าวมีประโยชน์
น้ำดอกกินข้าว เพชรจ๋า มาดู เพชรดู
เพชรดูมาทางนี้ เพชร เพชรมาทางนี้ เพชรมาดูนี้ เพชร เพชร ยุง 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 ยุง
ดูนู่น
นั่นเลย จ๋า ไหน ไหน ทางไหน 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 อยู่ทางไหน ฮะ อยู่ทางไหน เอามาดิ ออกมา ออกมา ออกมาเร็วๆ ทางไหน ไหน เอา ออกมา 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 เอา กล้องหน้าตัวนี้ไหม กล้องหลังก็ มา ออกมา
กัด กัดผม
ใครกัดอะลูก ใครกัด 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 ใครกัดกัน หึ ใครกัดผม โอ้โห พลอยเจอเพชร พลอยเจอเพชรกัด อย่าสะลงมา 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 อย่าสะลงมา
ตื่นแล้ว
ฮะ
ตื่นแล้ว
ตื่นแล้วนะ แต่ว่าอย่าสะลงมา นี่เห็นว่านี่ นี่ นี่ยายบอกฟังว่านี่ นี่ นี่ ยังเอาอีกไหมนี่
ขอโทษจ้า
ขอโทษจ้าแหละ แต่อย่าทำพอแล้ว ห้วย
เอากาแฟ
<laughs> แต่หวาน กาแฟข่อยสด ปะ อะไร กาแฟ อะไรนะลูก
เปื้อนเลย
เปื้อน เปื้อนเลย เขาบอกเปื้อนเลย เปื้อนเลย ของหนูกินไม่ได้ แล้วคันแข้วข่อยที่หวานข่อยบ่ได้กินกาแฟ เมื่อวานนี่ว่าสิส่งกินกับจนว่านั่น ขอบคุณค่ะ ยายบี ขอบคุณค่ะ เอ้า ไปได้นมมายังไงเนี่ย เอ้า ไม้ยาย ไม้ยาย ไม้เรียวยาย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ทำยังไงเอาคะ จ้า
นี่ อันนี้กิน
อ๋อ อันนี้กิน <laughs> อันนี้ให้ยายกิน อร่อยจัง อร่อยจัง อร่อยไหม อร่อยไหมลูก น้องเพชร เข้าไปข้างในเหรอ เค็มไหม เค็มไหม หรือเปิดประตูออกไม่ได้ทีนี้เนี่ย เรียกเราแล้วเนี่ย นะ ปิดประตู เฮ้ย ยุงเลย ไปเปิดละ เอาน้องมาหน่อย เปิดเอาน้องมาหน่อย ได้ไหม เปิดได้ไหมลูก ไม่ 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 <laughs> น้องเพชรเอาไม้เงี้ยออกนะ เห็นไหม กินนี่ เห็นไหม เห็นไหม ไหน ไหน ทำใหม่สิ ทำใหม่สิน้องเพชร ใหม่สิเอาใหม่สิ ใหม่สิ เอ๊ะ จ๋า จ๋า เออจะไปแล้วได้ยินไหมมาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ย เอา เอาเอาเอา เล่นก็เป็น
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว เฮ้ย